จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
ตอน ความแตกต่างระหว่างพุทธะกับเวไนย ศิษย์เอ๋ย พวกเจ้าได้บำเพ็ญผ่านมานานมากแล้ว แล้วพวกเจ้ารู้ถึงความแตกต่างระหว่างพุทธะกับเวไนยกันบ้างหรือเปล่า วันนี้อาจารย์จะมาสนทนา ถึงปัญหาในหัวข้อนี้ และต้องการให้พวกเจ้า มีโอกาสดี ได้คัดสรร ด้วยตนเอง ความแตกต่างระหว่างพุทธะกับเวไนย พุทธะกับเวไนยมีความแตกต่างกันอย่างไร เวไนยนั้นทำเพื่อตนเอง ส่วนพุทธะทำเพื่อเวไนย ในสมองของคนเรามีตาชั่งแห่งฟ้าอยู่ เพื่อประเมินความหนักเบาของเรื่องราว สิ่งที่สมควรหรือไม่สมควร มีบางอย่างประจักษ์แจ้งด้วยใจ มีบางสิ่งรู้ได้ด้วยวาจาและคำพูด ทุกเรื่องราวอยู่ในมือเรา ล้วนมีความสมดุลของมันอยู่แล้ว มีบ้างที่โลภละโมบต่อการรับผลงานความดีความชอบ มีบ้างที่โลภหาผลลัพธ์ระยะยาว สำหรับเวไนยแล้ว สิ่งใดที่มีผลประโยชน์ต่อตน ย่อมยินดี ย่อมรักชอบชื่นชม สิ่งใดที่เป็นผลเสียต่อตน ย่อมโกรธและรังเกียจ ดังนั้น ฤดูฝนในช่วงใบไม้ผลิ มีค่าประดุจน้ำมัน ชาวเกษตรกรชื่นชอบความชุ่มชื้น แต่ผู้คนที่เดินทางเท้าต่างรังเกียจ ดินเลนที่เหนียวและเฉอะแฉะ จันทราสุขสกาวใสดั่งกระจก สาวงามชื่นชอบทิวทัศน์งดงามสุนทรีแห่งจันทรา แต่หมู่โจรหัวขโมยกลับรังเกียจแสงสว่างแห่งจันทรา เพราะเสี่ยงต่อการทำชั่ว ไม่สะดวก เมื่ออำนาจมาถึงมือตน ย่อมไม่ยอมมอบให้ใครง่ายๆ นี่ก็คือกิเลสความเห็นแก่ตัว กำลังสำแดงพิษอยู่ ดังนั้น จึงมีปรากฏการณ์ของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้น เมื่อมีผลประโยชน์มาถึงมือแล้ว มุ่งคิดจะเสพสุขแต่เพียงผู้เดียว ลักษณะนี้แสดงว่า กิเลสตัณหาทางวัตถุกำลังก่อกวนออกฤทธิเดชอยู่ ดังนั้น จึงเกิดเรื่องราวของกลโกงแย่งชิงเกิดขึ้น ถ้าหาก สามารถคิดทำเพื่อผู้อื่นตลอดเวลา ย่อมสามารถกล่อมเกลาผันแปรทุกเรื่องราวในโลกนี้ได้ ย่อมสามารถสลายอารมณ์โทสะที่กระแทกกระทัน ระดับสูงลงได้ ฉะนั้น ไม่ว่าอยู่แห่งหนใดให้คิดคำนึง เอาใจเขามาใส่ใจเราสักหน่อย ย่อมจะสามารถขจัดจิตที่เห็นแก่ตัวลงได้บ้าง ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นย่อมเพิ่มพูนขึ้น แต่ปุถุชนส่วนใหญ่ อยู่ท่ามกลางบุญวาสนา โดยไม่รู้จักบุญวาสนาที่มีอยู่ ไม่เคยพึงพอใจกับสภาพปัจจุบันของตนเอง แต่พึงตระหนักว่า หากชีวิตคนเรา ไม่เคยเผชิญกับภัยอันตรายอันสูงชัน ไม่เคยประสบพบเจอคลื่นลมพายุ ย่อมไม่ตระหนักรู้ ถึงโชควาสนาที่ได้อยู่ในเส้นทางอันราบเรียบ หากไม่เคยเผชิญกับความหนาวเหน็บและอดอยาก หิวโหยยะเยือกหนาว ย่อมไม่สามารถตระหนักรู้ ถึงบุญวาสนาของความสงบและผาสุกได้ หากไม่เคยป่วยไข้จากโรคระบาด ไม่เคยตกอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ยาก ย่อมไม่อาจตระหนักรู้ถึงความโชคดีบุญวาสนา ที่มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี หากไม่เคยประสบกับความทุกข์สุดขั้ว ไม่เคยผ่านการร่อนเร่พเนจร ระหกระเหิน พลัดที่นาคาที่อยู่ ย่อมไม่อาจตระหนักรู้ถึงบุญวาสนาของการมีสันติภาพ ดังนั้น การรู้จักพอเพียงเป็นสุขนิรันดร์ ย่อมสามารถอดทนได้ ย่อมสงบสุขเอง เป็นวิญญูชน แม้ยากไร้ขาดแคลน ก็ไม่สูญเสียมโนธรรม ถึงร่ำรวยมั่งคั่ง ก็ไม่ห่างหายไปจากธรรม ตระหนักรู้ว่า ชื่อเสียงผลประโยชน์ ล้วนเป็นรากเหง้าแห่งความกลัดกลุ้มทุกข์กังวล ความเรียบง่ายเบาบางจากความโลภ คือแหล่งกำเนิดแห่งบุญวาสนา หากสลัดทิ้งซึ่งชื่อเสียงผลประโยชน์ ย่อมสามารถหลุดพ้นจากความเป็นปุถุชนได้ ถ้าขจัดจิตนึกคิด แห่งการเกิดให้สิ้นซาก ย่อมสามารถเข้าสู่ความเป็นอริยะได้ หากชื่อเสียงความดีความชอบไม่เป็นอุปสรรคต่อปณิธานความมุ่งมั่นได้อีก นั่นก็คืออริยบุคคลนั่นเอง ถ้าความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ทำให้จิตใจของเจ้าหวั่นไหว เจ้าก็คือเมธีชนนั่นเอง ดังนั้น ผู้บำเพ็ญธรรมพึงจะต้อง หนึ่ง สลายไปซึ่งจิตแห่งการกล่าวโทษ มีจิตปลงตกมองโลกในแง่ดี มีจิตมุ่งมั่นทำเต็มที่สุดจิตสุดใจเพื่อมวลเวไนย ดำเนินด้วยจิตใจแห่งความเสมอภาค สอง ขจัดซึ่งจิตฟุ้งซ่านไร้สาระ อนุรักษ์จิตแห่งความพอเพียงไว้ ขจัดจิตเจ้าอารมณ์เจ้าโทสะ บังเกิดจิตเมตตากรุณา ละเว้นจิตที่ตระหนี่ถี่เหนียว ก่อเกิดจิตให้ทาน ขจัดสิ้นจิตที่ผิดบาป ขยายจิตกุศลธรรม ให้กว้างไกล เหล่านี้ ดังกล่าวเบื้องต้น คือจุดที่แตกต่างระหว่างพุทธะกับเวไนย ศิษย์เอ๋ย พวกเจ้าจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า บนเส้นทางที่ดำเนินไปของชีวิตของคนเรา ผู้ร่วมเดินทางที่ดีที่สุดก็คือจิตแห่งความศรัทธาเชื่อมั่นของตนเอง เพราะจิตศรัทธาเชื่อมั่น เป็นเสบียงอาหารที่หวานชื่นอร่อยที่สุด เป็นทรัพย์สินที่มั่งคั่งที่สุด เพราะสิ่งนี้ ทำให้สามารถแบกภาระหน้าที่อันหนักหน่วงทั้งปวง มันจะนำพาเจ้าขึ้นสู่เส้นทางธรรมที่รู้ตื่นอย่างสัมมาได้ เผชิญหน้ากับอุปสรรค ทุกข์ยาก ที่เป็นสภาพจริง มีพลังที่จะสู้รบประจันกับหายนะ ที่เกิดจากการยั่วยุ สามารถตะลุมบอนสู้รบกับการทดสอบอันยาวนานได้ อุปสรรคความยากลำบากก็คือ ผู้มีพระคุณของความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ เจ้าต้องขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ ต่ออุปสรรคและความยากลำบาก อย่าได้ไปกล่าวโทษเขา เพราะว่ามันคือการผลักดันจากด้านหน้า จึงจะเกิดพละกำลังผลักดันจากด้านหลังได้ อาจารย์ก็ได้แต่คาดหวังว่า พวกเจ้าจะมีจิตแห่งศรัทธาเชื่อมั่น มีพลังยืนหยัดไปแบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่ไว้บนบ่า ให้ลุล่วงภาระหน้าที่เสร็จสมบูรณ์ได้ จริงไหม